เพราะท่านถึงวันเสาร์สั่น นี่แหละจ้าคัดออกแล้วเห็นบ่ งามงาม150หรือว่า160บ่สามารถ มาเฮ็ดแนวอื่นได้เลยแพง ลูกซ้ำกันนี่แหละแต่ว่าแพงเกินไปคักๆเด้อพี่น้อง ไม่ธรรมดาได้ทุกซอกทุกมุม เราต้องเอาขัดสีฉวีวรรณให้เนียบ นี่คือการล้างฟักทอง สไตล์มานี่รัดเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ล้างฟัก มาล้างฟักทองใหญ่จ้าใหญ่พอไหม <laughs> ฟักทองใหญ่ลูกละลอยพี่น้อง มาล้างผ้าหนึ่ง อันนี้ก็ สิเว้าได้บ่เนาะ สิลงคลิปพร้อมเลยนี่ก็เลย เป็นอันว่าหนึ่ง มาล้างฟักทองใหญ่จ้าใหญ่พอไหม <laughs> ฟักทองใหญ่ลูกละลอยพี่น้อง มาล้างผ้าหนึ่ง <laughs> คัดแบบได้อารมณ์นะเอิญ กัดฟักทองให้นี่ลูกละลอย ฟักทองกำลังออกพี่น้อง ฟักทองแล้วกันเนาะ ฟักทองใหญ่ล่างใส่แปรงคัด คัดสีสวีวันพุ่นละ นี่ละวิธีล้างฟักทองพี่น้องบางคนเพิ่นก็ล้างแบบ ผ่าเป็นชิ้นๆแล้วจังมา ตรงนี้สะออนบ่ ลูกใหญ่คัก โอ้โห คือจัง วันนี้รอบ่ไหวมากก่อนเลย คักๆเด้อพี่น้อง ไม่ธรรมดาได้ทุกซอกทุกมุม เราต้องเอาขัดสีฉวีวรรณให้เนียบ ตรงนี้สะออนบ่ ลูกใหญ่คัก โอ้โห คือจังฟักทองแล้วกันเนาะ ฟักทองใหญ่ล่างใส่แปรงคัด มันจะน้ำนี่คัดอีกน้ำจนว่าดำคือ เปิดน้ำใส่ เนี่ยเอามาแล้วก็โอเคอยู่งามอยู่ งามได้ใจอยู่ ทองสไตล์มินิลาด เอามาแล้วก็โอเคอยู่งามอยู่ งามได้ใจอยู่ ถูกละลอย ฟักทองกำลังออกพี่น้อง มาล้างฟักทองใหญ่จ้าใหญ่พอไหม <laughs> ฟักทองใหญ่ลูกละร้อยพี่น้อง มาล้างพาหนึ่งเอามาแล้วก็โอเคอยู่งามอยู่ งามได้ใจอยู่ วันนี้รอบ่ไหวมากก่อนเลย ล้าง แต่ว่ามันนี่รัดเนี่ยผ้าเป็นชิ้นๆก็ล้างอีกเทื่อนึง แต่ว่ามาล้างจังซี่ก่อนนะ แล้วจังค่อยผ่าเป็นชิ้นๆลูกละร้อย เห็นเพิ่นขายอัน เป็นกล่อง น้อยๆหนึ่ง20 บาทได้เจ้าของบ่ขายฮอดทุนดอก มาล้างฟักทองใหญ่จ้าใหญ่พอไหม <laughs> ฟักทองใหญ่ลูกละร้อยพี่น้อง มาล้างพาหนึ่งเอ้ย ถามราคาแล้วก็เท่านี้เท่านั้นก็จับเอาเลยเลือกบ่เป็น จังซี่เฮาก็คัดออก คัดหลาย รายได้เสริม ดีกว่าอยู่ซื่อๆนะ บ่ได้ลงทุนอีหยังแค่ล้าง ลงทุนแค่ลูกของ คลิปนี้ก็สิซ้ำนี่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่รับชมล้างเสร็จแล้วก็สิไปผ่าบัดนี้ ก็แม่นอันตัดต่อภาพเป็นก็สิเอามาแล้วก็โอเคอยู่งามอยู่ งามได้ใจอยู่ ของ คลิปนี้ก็สิซ้ำนี่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่รับชมล้างเสร็จแล้วก็สิไปผ่าบัดนี้ ก็แม่นอันตัดต่อภาพเป็นก็สิก็มาล้างอีกเทื่อนึง รอบที่สอง เอาจนแน่ใจว่า มันบ่มีดิน150หรือว่า160บ่สามารถ มาเฮ็ดแนวอื่นได้เลยแพง ลูกซ้ำกันนี่แหละแต่ว่าแพงเกินไปบ่ได้มันสิเข้ากล้องเนาะ ล้างใส่ เลือกก็บ่เป็นได้ฟักทองก็ได้เห็นก็จับเอาเลย นี่คือการล้างฟักทอง สไตล์มณีรัตน์เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ล้างฟัก <laughs> ผัดแบบได้อารมณ์นะก็เอิ้น กัดฟักทองให้มี ผัดผีสวีวันพุ่นละ นี่ล่ะวิธีล้างฟักทองพี่น้องบางคนเพิ่นก็ล้างแบบ ผ่าเป็นชิ้นๆแล้วจังมาฟักในโรงงานนั่นคือกันมันมาลูกซ้ำกันนี่แล้วใหญ่กว่านี้แล้วว่าฟักทองสไตล์มณีรัตน์ เอาจั่งซี้เราก็คัดออก คัดคัดจั่งซี้เราก็คัดออก คัดคัด รายได้เสริม ดีกว่าอยู่ซื่อๆนะ บ่ได้ลงทุนอิหยังแค่ล้าง ลงทุนแค่ รายได้เสริม ดีกว่าอยู่ซื่อๆนะ บ่ได้ลงทุนอิหยังแค่ล้าง ลงทุนแค่ก็มาล้างอีกเทื่อนึง รอบที่สอง เอาจนแน่ใจว่ามันบ่มีดิน ขัดอย่างดีเลย นั่งขัดบ่สุภาพก็ขออภัยเด้อ อันนี้ก็สิเว้าได้บ่เนาะ สิลงคลิปพร้อมเลยนี่ ก็เลยเป็นอันว่าหนึ่ง รายได้เสริม ดีกว่าอยู่ซื่อๆนะ บ่ได้ลงทุนอิหยังแค่ล้าง ลงทุนแค่ลูกของ คลิปนี้ก็สิส่ำนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่รับชม ล้างเสร็จแล้วก็สิไปผ่าบัดนี้ คันแม่นอันตัดต่อภาพเป็นก็สิมาล้างฟักทองใหญ่จ้า ใหญ่พอไหม <laughs> ฟักทองใหญ่ลูกละ 100พี่น้อง มาล้างผ่าหนึ่ง แล้วก็พันธุ์อีหยังดอกพี่น้อง ฟักทองแบบนี้ ค่ะ ในตลาดนัดเพิ่นเอามาขาย ตลาดธรรมดาเนี่ยลูกละ 100 ทองสไตล์มณีรัตน์ เอาแล้วก็มาล้างอีกเทื่อนึง รอบที่สอง เอาจนแน่ใจว่ามันบ่มีดิน เอามาแล้วก็โอเคอยู่ งามอยู่ งามได้ใจอยู่ อันนี้รอบ่ไหว มาก่อนเลย ฟักทองแล้วกันเนาะ ฟักทองใหญ่ล้าง ใส่แปรงขัด 150 หรือว่า 160 บ่สามารถมาเฮ็ดแนวอื่นได้เลย แพง ลูกส่ำกันนี่ล่ะ แต่ว่าแพงเกินไป แล้วก็มาล้างอีกเทื่อนึง รอบที่สอง เอาจนแน่ใจว่ามันบ่มีดิน มีความสุขเด้อ จะเฮ็ดหยังก็ให้มีความสุขนี่ คุณทวดมารับหลานแล้ว ก็เลยเฮ็ดได้ หลานบ่อยู่ ยายก็นอน บ่ทันถึงวันเสาร์ซ้ำ นี่ล่ะจ้า คัดออกแล้วเห็นบ่ งามงาม ลูกละ 100 ฟักทองกำลังออกพี่น้อง มาล้างฟักทองใหญ่จ้าใหญ่พอไหม <laughs> ฟักทองใหญ่ลูกละร้อยพี่น้อง มาล้างผ้าหนึ่งค่ะ เนี่ย ตรงนี้สะออนบ่ ลูกใหญ่ครับ โอ้ย คือจังลูกละร้อย ฟักทองกำลังออกพี่น้อง ผัดแบบได้อารมณ์นะเอิญ กัดฟักทองให้มี ขัดอย่างดีเลย นั่งคัดบ่สุภาพขออภัยเด้อ เอามาแล้วก็โอเคอยู่งามอยู่ งามได้ใจอยู่ วันนี้รอ